เรื่องราวแห่งความฝันและการทำนายฝันมีมานานมากแล้วในสังคมไทย ความฝันสามารถบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่จะเกิดขึ้น ซึ่งความฝันจะเป็นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับโชคชะตาและวาสนาของแต่ละบุคคล วันนี้ Dreamer ทำนายฝันจะมาทำนายความฝันของคุณกัน
หากคุณฝันว่าได้เห็นตัวเองในความฝัน ทำนายว่าในระยะนี้คุณจะมีโชค มีลาภ ชีวิตจะดีและมีความสุข เวลาพบเจอปัญหาคุณก็จะผ่านพ้นมันไปได้ เพราะมีคนเข้ามาช่วยเหลือ ช่วงนี้ให้ระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุรวมถึงเรื่องสุขภาพของคนภายในบ้าน ความรักคนโสดเตรียมยิ้มแก้มปริ เพราะอีกไม่นานคุณจะได้พบเจอคู่ที่ถูกใจ ซึ่งมาจากการแนะนำของคนใกล้ชิด ซึ่งครั้งนี้อาจมีเฮได้ลั่นประตูวิวาห์ ส่วนคนมีคู่ให้ระวังเรื่องมือที่สามที่จะเข้ามาพัวพันกับคู่ของคุณ พยายามมีสติอย่าใช้อารมณ์ด้วยการหึงหรือหวงจนเกินพอดี จนสร้างปัญหาให้รักนั้นต้องพังทลายลงไป ดวงการเงินการงาน ช่วงนี้การเงินดีไม่ติดขัด มีโชคมีลาภเข้ามา แต่ก็ต้องระวังเพราะอาจจะเสียทรัพย์ได้ง่ายๆแบบไม่รู้ตัว ด้านการงานสำหรับคนทำงานประจำ คุณมีเกณฑ์จะตกอยู่ในสถานะที่นั่งลำบากจากสิ่งที่ไม่ได้ก่อขึ้นจากเพื่อนร่วมงาน สำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวจะดี มีโชคเรื่องการงานที่ทำ สิ่งที่ทำจะสำเร็จดังที่ใจหวัง เลขมงคลให้โชค สามหก สามแปด และ สี่หนึ่ง
ความฝันคือการแสดงออกของความนึกคิด ความรู้สึก และเหตุการณ์ต่างๆ ที่ผ่านเข้ามาในสมอง ในขณะที่เรากำลังนอนหลับอยู่ คนเรามักจะฝันกันคืนละสองครั้งหรือสามครั้ง แต่มีเพียงบางคนเท่านั้นที่จดจำความฝันของตัวเองได้ ดังนั้นความฝันจึงสามารถใช้ในการทำนายเหตุการณ์ดีร้ายล่วงหน้าได้ ในการฝันแต่ละครั้งเมื่อรู้สึกตัวตื่นแล้ว ไม่ควรลุกจากที่นอนทันทีทันใด เพราะเรื่องราวที่อยู่ในฝันนั้นอาจจะเลือนหายไป หรือความจำอาจคลาดเคลื่อนได้ ดังนั้นเราจึงควรนอนต่อไปอีกสักครู่หนึ่ง แล้วจึงค่อยลุกขึ้นมาทบทวนความฝันนั้น พร้อมกับดูคำพยากรณ์ตามตำราทำนายฝันต่อไป ขอบคุณที่รับชมรับฟัง Dreamer ทำนายฝัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ